สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับ Random แต่ยังไม่ได้มีหัวข้อนะคะ แต่แน่นอนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ inner ภายในของคุณด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะใช้เด็กนี้ให้สีดำ ไม่ได้ใช้นาน หวังว่าทุกคนจะโอเคนะคะ มีความสุขปลอดภัยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่น่ารักหรือสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ มาดูซิว่า ขอหาหัวข้อกันนะ มันจะได้ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เปิดหัวข้อในนี้ไปเลย เปิดหัวข้อในนี้ไปเลย คนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ ขอหัวข้อของคุณหน่อย อุ๊บ ขึ้นมาเลย The World The World ว้าว สามเหรียญ 9 คทา โอ้โห 1ถ้วยค่ะ ก็ดีเดี๋ยวล่ะ <laughs> คิงถือดาบ คิงดาบ เหมือนคุณตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยอยู่เหรอคะ กำลังเหนื่อย กำลังทุ่มเท เครียดเรื่องงานด้วยเนี่ย เครียดเรื่องงานนะคะ กำลังหัวหยอง <laughs> กำลังหัวหยองเรื่องงานอยู่เหรอ แต่มันก็ใกล้ที่จะแบบบรรลุเป้าหมายแล้วนะ ใกล้ที่จะเคลียร์ ใกล้ถึงทางแล้วนะ มัน9คทาแล้วนะ ใกล้จะเป็น10คทา ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ บางท่านเพราะว่าบางท่านเพิ่งเริ่มอะไรบางอย่างมาได้ไม่นานนี้เองนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนโอกาสหรือว่าของขวัญที่คุณคู่ควรจากการทุ่มเท แต่มันจะมาจากการ support นะคะ บางประการอะไรอย่างเงี้ย คนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ คุณที่เป็นคนที่รักเกียรตินะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนทำได้ลั่นวาจาอะไรแล้ว คุณต้องทำให้สำเร็จเนี่ย พลังงานของคุณ แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความแบบรับผิดชอบนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วย แต่มีเสน่ห์อยู่ในตัวด้วยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ หัวข้อของคุณขอใช้อันนี้เสริมเนาะ เขาอยากจะให้เราอ่านไปในเชิงแนวไหนบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องนี้อย่าลืมนะคะทุกคน ตอนนี้คลาสนะคะของการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราเหลือแค่3ที่นั่งนะ เพราะว่ารับ9ท่านเท่านั้นเอง รุ่นสุดท้ายนะคะ ส่งท้ายให้คุณกับโปรโมชั่น 80% เลย ใครจะเจอ หวังว่าเราจะได้เจอกัน โอเค หัวข้อของคุณคือ creation นะคะ อุ๊ย 19 พอดีเลยอะ ฉันพูดรุ่น 19 ยินดีต้อนรับนะคะ creation ขึ้นมาเลย โอ้ พลังงานนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดูรูปเขาสิ หัวข้อของคุณ เราไป deep down กันดีกว่า เอาล่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ การ์ดใบนี้ 19 มันเป็นการสร้าง นะคะ คุณน่าจะถูกส่งมาเพื่อบางอย่างนะคะ พลังงานเนี้ย แสดงว่าคุณกำลัง สร้างบางอย่างด้วยความมุ่งมั่น แต่ keyword สำคัญมันคือการเปลี่ยนแปลง การกำเนิดหรือวิวัฒนาการ หรือการขยายตัว นะคะ การขยับขยายความ เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ ในทุกขณะจิต คุณกำลังสร้างตัวตนและก็ความเป็นจริงของคุณ ลมหายใจแห่งชีวิต ประกายแห่งการสร้างสรรค์ที่คุณถูกสร้างขึ้นกำลังแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ นี่คือธรรมชาติของมัน คุณถูกกำหนดให้ขยายตัวแล้วก็พัฒนานะคะ ข้อจำกัดหรือขอบเขตของการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือคุณ เข้าใจละ แสดงว่านี่เป็นคำตอบ นะคะ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ อันนี้เป็นแบบ keyword ให้คุณรู้ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง ที่คุณจะต้องรู้ message นี้ อันนี้คือข้อความสำคัญถึงคุณเลย นะคะ ทวนนะคะ คุณน่ะถูกกำหนดให้ขยาย แล้วก็พัฒนา เหมือนขยายตัวหรือขยับขยายนั่นแหละ และพัฒนา ข้อจำกัดหรือขอบเขตของการเปลี่ยนแปลงนี้มันอยู่ในมือคุณ กุญแจสู่สิ่งที่จิตวิญญาณของคุณถูกกำหนด ให้เป็นจริงนั้นพบได้ในสัญลักษณ์ ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นสีสันแล้วก็เสียง สีสันแล้วก็เสียง นะคะ ในการแสดงออกอันไร้ขอบเขตของชีวิตบนโลกและก็จักรวาล และในสิ่งที่คุณถูกดึงดูด เข้าหาตลอดเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลง เนี่ยอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และนำทางคุณให้ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของคุณเสมอ ผู้นำทางและผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ จะนำป้ายแล้วก็เครื่องหมายบอกทางมาให้คุณ ไม่แปลกใจ ที่คุณได้เจอคลิปนี้ คือผู้พิทักษ์ของคุณ รวมถึงผู้นำทางของคุณ นำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ แล้วเขาก็บอกเมสเสจนี้ มันสำคัญกับคุณมาก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะ ว่าคุณน่ะจะเปิดใจรับกับสิ่งเหล่านี้ หรือยอมให้กระแสแห่งต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย นำทางหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว คุณคือการแสดงออกอันเป็นเอกลักษณ์ของชีวิต และคุณคือส่วนสำคัญของชีวิตของการสร้างสรรค์ จงสัมผัสประกายแห่งการสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวคุณ เติมชีวิตใหม่เข้าไปและแผ่ขยายทั้งภายในและภายนอก เอาตรงๆคุณกำลังเติบโต ทั้งโลกภายนอกแล้วก็โลกภายในนะคะ คนที่ได้เจอคลิปนี้ แล้วหมอโบสงสัยหนึ่งอย่างก็คือว่า คุณกำลังแบบ เติบโตภายใต้ขอบเขตหรือขีดจำกัดอะไรบางอย่าง แต่คุณจำได้ไหมว่าเขาบอกว่าคุณมีกุญแจบางอย่าง อยู่ในมือของคุณ เราจะมาหากุญแจนั้นเนาะ เราจะมาหากุญแจนั้น แต่คุณได้รับการ เหมือนคุณจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของนกมันเป็น transformation มันเป็น message อยู่แล้วนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ดังนั้นเปิดใจนะคะ เปิดใจกับการเปิดฟังครั้งนี้ด้วย โอเค อ่ะ เรามาดูสิคะ กุญแจภายในของคุณ แป๊บหนึ่ง โอ้ จริงๆด้วยอ่ะ กุญแจอยู่ในมือคุณจริงๆ ทุกอย่างอยู่ในมือของคุณเลย อยู่ในตัวคุณด้วย นะคะ Ace of Swords มันเป็น คุณจะค้นพบวิถีทางหนทางแนวทางหรือ the key นะคะ เพื่อปลดล็อกหรือ นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะสร้างสิ่งใดหรือทำอะไรอยู่ก็ตาม กุญแจอยู่ในมือคุณจริงๆ เลิศ กุญแจอยู่ในมือคุณ จริงๆ คุณจะปลดล็อก คุณกำลังจะปลดล็อก เพราะมันเป็นแปดดาบ หลายคน <laughs> กำลังค้นหาอยู่ว่า เฮ้ย อุปสรรคที่ฉันเจอเนี่ย ฉันจะหาทางออกยังไง ไม่ว่า คือคุณน่าจะเริ่ม น่าจะไม่ใช่เริ่มหรอก คุณทำงานหนักมาก คุณต้องการปลดล็อกกับสิ่งนี้ นะคะ ว่า อย่างเช่นสมมุตินะ อย่างเช่นรายได้ คุณจะแก้ไขยังไง คุณจะมีวิธีทางยังไง เพื่อที่จะให้มันดีขึ้น จากที่ฉันเคยมีเท่านี้ ทำไมมันหายไป ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง แล้วฉันจะอยู่ยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉันจะมีวิธีแก้ไขวิกฤตนี้ได้ไหม บลาบลาบลาขึ้นมานะคะ แล้วหลายคนเหมือนแบบ คุณจะปลดล็อกสิ่งเนี้ย คุณจะปลดล็อกสิ่งนี้ ว้าว จริงๆด้วยอีกไม่นาน คุณกำลังจะปลดล็อกมันจริงๆอีกไม่นานนะคะ ใกล้มาถึงแล้วด้วย แล้วมันได้ผลลัพธ์มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ สิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ ว้าว เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณมีกุญแจ คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง ว้าว มี The World แน่นอนความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอ้ OMG มากเลย 111 กด 111 มารัวๆนะคะ นอกจากคุณได้กุญแจอย่างที่หมอโบบอกมากกว่าหนึ่งอย่าง นะคะ คุณได้ทั้งโอกาสด้วย คุณได้ทั้งโอกาสด้วยนะคะ หลายคนจะเจอโอกาสทางด้านการงาน นะคะ แล้วคุณจะสร้างความสำเร็จได้ Queen of Cup นะคะ อันนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ healing โดยตรงเลย พลังงานภายใน self love นะคะ หลายคนก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวกับบำบัด นะคะ งานพลังงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยเช่นกัน คุณจะเจอ keyword คุณจะเจอ keyword บางคนจะรู้วิธี บางคนคุณจะเปิดสัญชาตญาณของคุณนะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลายท่านกำลังจะเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์จบบางอย่างเริ่มต้นบางอย่างนะ คุณจะได้รับการ support คุณจะเจอความสามารถพิเศษของคุณ แล้วคุณจะ ไม่รู้อ่ะ คุณมีกุญแจเหมือนพรสวรรค์ หรือคุณมี how to ของคุณนี่แหละ นะคะ หรือว่าจักรวาลให้คุณก็ตาม คุณจะปลดล็อกศักยภาพของคุณ หรือคุณจะปลดล็อก วิกฤตของคุณได้ในตอนนี้ นะคะ แล้วมันนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่มากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอน คุณจะได้โอกาส คุณจะได้โอกาส นะคะ หมอโบรู้สึกว่าคุณแม่หรือว่าผู้หญิงจะช่วยคุณได้เยอะ กับการปลดล็อกบางอย่างของคุณนะ Six of Pentacles เห็นไหมได้รับการช่วยเหลือจริงๆ คุณได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ นะคะ ว้าย Six of Wands คือความสำเร็จอย่างแน่นอนเกิดขึ้น นะคะ ปลดล็อกศักยภาพของตัวเอง ปลดล็อก สิ่งที่มันถูกบล็อกอยู่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่งานปังมากคุณงานปังมากนะคะ The Death ขึ้นมานะคะ เรื่องที่แย่ๆกำลังจะสิ้นสุดลง มันจะจบแล้วนะคะ แต่การจบเนี่ย มันทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ สิ้นสุดนะคะ เพื่อเริ่มต้นคุณ โอ้โห Amazing หลายคนอาจจะสิ้น คุณกำลังจะเข้าสู่การแก้ปัญหาหรือสิ้นสุดกับบางอย่างที่มันเป็น conflict คุณเจอปัญหาแล้ว แต่คุณแค่หาวิธีทางอยู่ตอนนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะเจอทางออกนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ได้ นะคะ กับ conflict นี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ผู้คนหรือ บททดสอบนะคะ หรือเรื่องยากๆ คุณกำลังจะจบมันได้ ได้ด้วยดีด้วย เห็นไหม 8 คาถา พลังงานนี้ดีมาก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ดีมากๆเลย เลิศมาก เลิศจริงๆ ขอดูปัญหาของคุณตอนนี้หน่อยนะคะ ขอดูปัญหานอกจากที่เราคุยกันไปแล้ว ปัญหาที่ บางคนมีปัญหากับความสัมพันธ์ค่ะ หาทางออกไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ประมาณว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แล้วไงต่อ คุณจะแบบแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ คุณจะพบกับความสุขนะคะ ใครที่เจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีนะคะ คุณกำลังจะแบบออกมา หรือคุณกำลังจะแบบเจอทางออกที่ดีได้เนาะ มีเรื่องอื่นอีกไหม บางคนเจอความหนักของบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องงาน บางคนมีปัญหาเรื่องงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอุปสรรคในเรื่องของแบบ แก้ไข ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอกับทางออก เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง พยายามคอนเน็กดีๆ คุณจะเจอ ใช้สติใช้สมาธิ ตึกตองทำสมาธิก็ได้ คุณจะเจอแบบ ทางออกหรือแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้น ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการงานนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะว่า คนที่ได้เจอคลิปนี้ นะคะ เรารู้แหละว่าคุณจะปลดล็อกได้ คุณมีกุญแจอยู่ในมือ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ พลังงานนี้โดยรวมนะคะ อยากจะให้คุณทำอะไรไหม เผชิญกับ dark side ของตัวเอง เงามืดของตัวเองนะคะ หลายคนรู้สึกว่าคุณลังเล คุณลังเล คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณรู้สึกว่ามันมืด มัน dark ไปหมดเลย นี่คือปัญหาของคุณ บางทีแบบ คุณรู้สึกว่าตัวเอง toxic ก็มีบางคนนะเนาะ คุณหนักมากนะคะ ที่เผชิญกับสิ่งที่มันถูกหมักหมมไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนรู้สึกว่าฉันเลือกผิด ฉันเลือกผิด ฉันพลาดไปแล้ว ก็มี แต่ทุกอย่างมีทางออกเห็นไหม คุณจะสามารถจบเรื่องที่มัน หมกมุ่น จบเรื่องที่มันแบบถูก เขาเรียกจบเรื่องที่มัน รอคอยการจบอะคุณจะจบมันได้อย่างดี คือมันหนักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหา ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องที่แบบว่า คุณเผชิญอยู่ที่มันหนักมาก ภาระอะไรต่างๆนานา นะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านได้ มันมี timing ของมันอยู่นี่เห็นไหม มันมีเวลาเป็นของมัน มันมีเวลาเป็นของมัน แล้ว Spirit Guide บอกอะไรคุณคะ ค้นพบศักยภาพใหม่ เปิดใจนะคะ เรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆ คุณเป็นคนฉลาด คุณรู้อยู่ว่าอะไรแบบ อะไรเท็จ อะไรไม่เท็จอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ด้วยตัวของคุณเอง นะ หลายคนอาจจะใช้ในเรื่องของการวางแผนระยะยาว นะคะ เพื่อตัวของคุณเอง คุณอาจจะวางแผนที่จะทำอะไรในอนาคตเร็วๆเนี้ย อันใกล้เนี้ย แต่จะมีการ support บางคนอาจจะอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง คุณวางแผน บางคนอยากจะเดินทาง อาจจะได้ไปเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว หรือว่าไปทำอะไรที่ตัวเองเคยอยากจะทำ นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่งในการ healing ของคุณด้วย นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ในเรื่องของบางคนจะมีเกณฑ์เดินทางอยู่นะ บางคนจะมีเกณฑ์เดินทาง นะคะ บางคนจะมีเกณฑ์เดินทางอยู่ ขอเคลียร์นี้ก่อน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจิตวิญญาณกันบ้างนะคะ แต่ดีใจด้วยคุณจะได้ ปลดล็อกนะคะ คุณมีกุญแจอยู่ในมือ เลิศมาก จงใช้มันนะคะ จงใช้มัน ขอใช้สำรับนี้เนาะ ไหนล่ะ เอ้าเมื่อกี้ ฉันวางไว้ไหนคะ อ่ะ อยู่นี่ อันนี้จะเป็น Soul Contract เนาะ ขอแค่3ใบ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องใดคะ ช่วงเวลานี้คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องใด ขอแค่3ใบ Past Life Junior ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสถึงในเรื่องของ past life เกี่ยวข้องกับ รู้ในเรื่องของภารกิจของตัวเอง A Mirror of Cosma Universe เดี๋ยวนะ ขอ3ใบพอ Let's go of the burden release what does not belong อันนี้ชัดเจนมากเลยอะ สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้ โอเค อันดับแรกนะ โอเค ข้อความแรกถึงคุณนะคะ หลายคนอาจจะมีความสงสัยในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับการเดินทางในอดีตชาติ การเดินทางสู่ชีวิตในอดีตของคุณ การค้นพบสัญญา นะคะ แล้วก็ภารกิจ ของจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจจะแบบว่า อ่าน message บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ past life ของคุณ นะคะ หรือว่าศึกษา หรือว่ามี message บางอย่างที่คุณค้นพบว่าภารกิจของคุณอะ คืออะไร คุณรู้ภารกิจของคุณเรียบร้อยแล้วหลายท่านในนี้ แล้วก็เหมือนความทรงจำของจิตวิญญาณ บางอย่างมันผุดขึ้นมานะคะ การสำรวจชีวิตในอดีต หรือการเปิดเผยทางด้านโชคชะตา หลายคนรู้ว่าอดีตชาติคุณเป็นอะไร แล้วคุณทำอะไร คุณรู้ภารกิจของคุณอะ คุณรู้ภารกิจของคุณ คุณเพิ่มความมั่นใจ เกี่ยวกับขอบเขตบางอย่างของคุณนะคะ อันนี้คือ กระจก กระจกคืออะไร กระจกแห่งจักรวาลนะคะ กระจกแห่งจักรวาลเนี้ย คือจักรวาลสะท้อนภาพของคุณนะคะ มองเข้าไปในเงา สะท้อน นั้น แล้วก็ เพื่อเปิดเผยแก่นแท้ของคุณ การสะท้อนการตระหนักรู้ตัวตนภายในนะคะ อันนี้คือกระจกแห่งวิญญาณ เทคนิคหนึ่งของคุณนะคะ ก็คือการทำสมาธิหรือการเข้าไปถึงในเรื่องของ ตัวตนที่สูงสุดของคุณนะคะ มันจะเปิดเผยแก่นแท้บางอย่างของคุณออกมานะคะ บางคนก็ รู้เรียบร้อยแล้วนะคะ มองเข้าไปเรียบร้อยผ่านสมาธิหรือว่าผ่านความฝันหรือว่าแมสเสจนะคะ จาก จักรวาลของคุณ ข้อความที่3คุณจะต้อง ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางภาระ ต่างๆนานาบ้าง <laughs> ปล่อยวาง ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณออกไป แล้วก็จิตวิญญาณของคุณจะรู้สึกเบาสบาย แล้วก็เป็นอิสระมากขึ้น นี่คือคำแนะนำ ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นข้อความถึงคุณด้วย นะคะ เพราะคุณรู้สึกมองรู้สึกคุณหนักเหลือเกิน แบ่งเบาภาระแล้วก็ปลดปล่อยอิสรภาพทางจิตวิญญาณ บางคนต้องเรียนรู้ที่จะ อย่าแบกรับอะไรมากเกินไป เพราะอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ย เกิน บางทีต้องการเสียสละเป็นสิ่งที่ดี แต่บางทีเราก็ต้องแบบอย่าเอาเปรียบตัวเอง อย่ารังแกตัวเองมากเกินไปอะประมาณนั้นนะคะ นี่คือแบบ แมสเสจถึงคุณ ก่อนจะจบกันนะคะ เราขอดู5ใบสุดท้าย พรจากจักรวาลถึงคุณเนาะ พรจากจักรวาลถึงคุณ 5ใบสุดท้าย คุณกำลังเข้าสู่การเยียวยานะคะ Four of Swords นะคะ คือการ healing นะคะ การทำสมาธิ การ manifest นะคะ สิ่งนี้ คุณ manifest สิ่งใด สิ่งนั้นนะคะ คุณเห็นไหมว่ามีกุญแจมาด้วย คุณจะปลดล็อกได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือว่าร่างกายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณ Divine นี่ support คุณนะคะ หลายคนได้รับการเยียวยา healing ผ่านความฝัน บางคนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้หรือเมื่อวาน หรือตอนกลางคืนคุณปวดหัวมากๆ แล้วคุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าท่องมนตราอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มืดมิด ช่วงก่อน full moon หรือว่าช่วง new moon full moon อะไรอย่างเงี้ย คุณจะมีอาการบางคนนะ ทำสมาธิสวดมนต์นะคะ 2เหรียญนะคะ go round come around <laughs> infinity ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความรู้ก็ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนนะคะ จะทำให้คุณเป็นอิสระ ความรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ นี่คือพรจากจักรวาล คุณกำลังเข้าสู่การครีเอทีฟนะคะ แรงบันดาลใจ คุณรู้ไหมว่าในเนี้ย รวมๆกันแล้ว คุณมีศักยภาพ แล้วก็มี talent ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจมากๆ The Moon คือ intuition นะคะ The Moon คือ intuition The Moon คือแบบในเรื่องของการใช้ความอะไร ใช้จินตนาการก็ได้นะคะ หลายคนก็เกี่ยวข้องกับ psychic ability นะคะ ความสามารถทางจิตอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้น หมอรู้สึกว่าพรจากจักรวาลที่คุณจะได้รับ มันเป็นกุญแจ มันเป็นพรนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดถึงคุณ อาจจะทำให้คุณได้เริ่มมาจากความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าพลังบางอย่างที่คุณกำลังชาร์จ energy บอกแล้วนะ New Moon Full Moon จะเป็นวันที่ทรงพลังสำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นช่วงเนี้ย ช่วงที่คุณได้เจอคลิปนี้ก็ได้ ดังนั้นทำสมาธิ manifest นะคะ สวดมนต์แล้วก็ pray ก็คือขอพรนั่นเอง อธิษฐานนะคะ จะดีกับคุณมากๆ บางคนก็ได้รับสัญญาณหรือข้อความเหล่านี้นะคะ past life หรือกระจกบางอย่าง กระจก หรือสัญญาณบางอย่างจาก angel ของคุณผ่านความฝันนะคะ เห็นไหม ผ่านความฝัน มีครูบาอาจารย์มา healing หรือมาแบบมาเจอคุณในฝันด้วย โอเค ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีตอนนี้เหลือว่างแค่ 3 ที่นั่งเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ส่งไทยให้คุณด้วย 80% นะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยเนาะ แบบเลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ โอเค love love ค่ะ ชมรายละเอียดท้ายคลิปเลยนะ มาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ คอร์สปลดล็อกทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าการเรียนดูดวงแบบมืออาชีพนะคะ สอนให้ตั้งแต่ new beginning เลยนะคะ จนถึงมืออาชีพดูดวงเป็นภายในคาบเลย นะคะ แต่ต้องบอกว่าคลาสนี้ขอคนที่ตั้งใจ ขอคนที่อยากจะรู้ข้อมูล อยากจะเรียนรู้จริงๆ เพราะว่าเนื้อหาของเราเป็น เน้นเนื้อหา เน้นๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำนะ เนื้อๆเลย แล้วก็ พร้อมปฏิบัตินะคะทฤษฎีเต็มแล้วก็ปฏิบัติเต็มๆเลย ขอคนที่แบบชอบการเรียน ชอบแบบเรียนปุ๊บเข้าใจปั๊บเรียนรู้ได้ แล้วก็แบบสามารถทำเป็นเลยนะคะ ไม่แบบ ไม่เอื่อย ไม่ลีลา ไม่แบบว่า <laughs> ไม่มีแบบเว้นไว้ทิ้งช่วงอะไรไม่ค่ะรุ่นนี้ก็คือแบบ เปิดทีมาทีเดียวปุ๊บนะคะ ก็คือแบบเรียนฝึกๆ แล้วก็ลงมือทำกันเลยนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เรียนทางด้านแบบ คุณไม่จำเป็นต้องดูดวง เอาไปดูดวงเป็นแบบอาชีพก็ได้ แต่คุณสามารถใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อเป็นการเชื่อมต่อนะคะ กับพลังงานรอบตัวนะคะ หรือว่ากับจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าการยกระดับบางอย่างนะคะ เปิดเป็นไพ่ออราเคิลก็ได้ หรือว่าสื่อ energy กับจักรวาลก็ได้นะคะ หรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาเปิดมาใบนึง วันนี้สิ่งแบบอะไรแบบสปิริตบอกอะไรฉัน หรือว่าวันนี้สิ่งที่ฉันเจอ มันมีความหมายว่ายังไงเหรอ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้เป็นแบบเป็น detail เป็นข้อมูลให้คุณ มันยิ่งกว่าการแบบดูดวงเป็นนะคะ ก็เลยแบบว่าเรียกว่าเป็นคลาสที่แบบออกแบบมาเพื่อคุณได้สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ inner self ของคุณพลังนะคะ แล้วไพ่ก็คือเป็นสื่อกลางที่จะเชื่อมคุณ แล้วก็ energy รอบด้านไม่ว่าจะเป็น spirit guide ของคุณจักรวาลนะคะ หรือ ตัวตนที่สูงสุดของคุณนั่นเองนะคะ อย่ารีรอคลาสนี้นะคะ เป็นคลาสสุดท้ายเป็นห้องสุดท้ายลด 80% นะคะ ไม่เคยลดแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายด้วย ก็ไม่แน่นะคะ จะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ <laughs> เพราะว่าหมอโบจะไปคลาสอื่นแล้วนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือสอบถามแอดมินได้เลย เรียนกันต้นเดือนนะคะ 7-8-9 พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอคนที่พร้อมแล้วก็ใจรักในการเรียนรู้ หวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ love ๆค่ะ
เปิดพลังจักรวาลผ่านไพ่ ตื่นรู้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่คลาสดูดวง แต่มันคือ ประตู สู่การเข้าใจพลังภายในของคุณเอง เรียนรู้การอ่านไพ่แบบจิตวิญญาณเชื่อมโยงพลังจักรวาลกับเส้นทางชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรืออ่านไพ่มานานแล้ว คลาสนี้จะ up level การรับรู้ของคุณ จนคุณสัมผัสได้จริง จักรวาลกำลังเรียกคุณ ได้ยินไหม นี่คือคลาสไพ่สายจิตวิญญาณที่จะปลุกพลังการรับรู้ในตัวคุณให้ตื่นขึ้น ไม่ใช่แค่เรียนอ่านไพ่ แต่คือการเดินทางเข้าใจ พลังชีวิต เพราะทุกใบไพ่คือกระจกสะท้อนจิตของคุณเอง สอนสดเข้มข้นเข้าใจง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และผู้อ่านไพ่ระดับโปรจำกัดจำนวนผู้เรียนเพื่อการเข้าถึงพลังลึกจริงสมัครตอนนี้เลย ก่อนที่จักรวาลจะพัดโอกาสนี้ไป